ピンポンピンポンくださいโอ้ไม่เข้าใจ เข้าใจเข้าใจแล้วถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ มา เที่ยวในเมืองโตเกียวนะครับ มีคนต่างชาติมาเที่ยวเยอะๆแต่ว่า ยังต้องการใส่หน้ากากอยู่นะครับ โอเคใส่หน้ากาก หน้ากากไปไหนโอ้หน้ากากหมดแล้วโอ้หน้ากาก อันนี้ สกปรกแล้ว ไม่มีหน้ากากแล้ว โอ้ ต้องไปซื้อหน้ากาก โอเค ไปซื้อของกันเถอะ ไปซื้อหน้ากากกันเถอะ ปิงปองปิงปอง มาเซเว่นนะมาเซเว่น ฟามิลี่มาร์ทก็ได้ที่ไหนก็ได้ มาซื้อหน้ากากนะครับ น้องๆขอหน้ากากหน่อยすいませんที่ญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่น หน้ากากที่ญี่ปุ่นเราเรียกว่าマスクマスクอันนี้ マスクคำマスクมาจากว่า ภาษาอังกฤษ mask face mask surgical mask right ใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษ face mask or surgical mask ใช่ไหมครับ ก็ เราเรียก マスクマスクแต่ว่า ถ้า ถามすいませんすいませんว่า ขอโทษนะครับขอโทษนะครับすいませんน้องๆขอหน้ากากหน่อยすいませんマスクくださいマスクくださいภาษาอังกฤษ face mask ใช่ไหมครับ แต่ ไม่ต้องพูด face เราเรียก マスクマスクแต่ว่า ถ้าถาม マスクくださいマスクくださいไม่มีใครเข้าใจนะครับ แมสแมสแมสว่าอะไรนะครับแมสว่าอะไร แมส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 มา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 ไม่ใช่ มักแม็กแม็ก ที่นี่ ไม่มีใครเข้าใจ นะครับ เราเรียกมาสุกุมาสุกุ マスクนะครับすいませんマスクくださいเข้าใจเข้าใจแล้วโอเคマスクですねマスクครับマスクくださいคำว่านี้นะครับマスクくださいไม่มีใครเข้าใจนะงงงงงงไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องนะครับแม็ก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 โอ้แม็ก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 โอ้ไม่เข้าใจマスクくださいโอ้เข้าใจマスクくださいถูกต้องนะครับマスクくださいマスクマスクโอเคได้มาสก์แล้วได้มาสก์แล้วโอเคภายในก็ได้แล้วมาเที่ยวญี่ปุ่นขอให้สนุกสนุกสนุกนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับมาたねบ๊ายบาย。